ขอแสดงความยินดีกับไฮดี้และทีมมาริยาด้วยนะครับ
แอนไม่เห็นด้วยที่ไฮดี้ชนะแคมเปญนี้
ไฮดี้เนี่ยเขามีความสวยหยาดเยิ้มในแบบเดิมที่เขาเคยเป็นอยู่ เขาพยายามแต่มันมันยังไม่ได้
การเดินของไฮดี้ดูนางงามเกินไป แล้วนี่ไม่ใช่การแข่งขันของนางงาม แอนโทเนียไม่เคยเห็นเซเลบริตี้ทำ signature walk บนพรมแดง แล้วตอบคำถามกับสื่อที่ออกมาแบบนางงามนางงาม
ซึ่งนั่นแปลว่าทีมมาริยาจะมีสิทธิ์เลือกคนเข้าเป็น Final Walk เพิ่มเติมได้อีกหนึ่งที่ แต่เนื่องจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในห้อง Elimination ใน อี พี ที่ห้า Mentor มาริยา คุณได้เคย save ภูมิและกวางไว้ โดยสร้างดีลบางอย่างไว้กับทีมงาน
เราสามารถเก็บทั้งสองไหม
รายการขอแลกกับอะไรบางอย่างที่อยากจะให้มาริยาทำในวัน Final Walk
ทำค่ะ
หากคุณชนะการแข่งขันครั้งสุดท้ายก่อน Final Walk คุณจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกผู้แข่งขันหนึ่งคนสำหรับ Final Walk
That is not the deal I made.
เดียวที่มาเรียได้ทำกับรายการ คือเขาไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกอีกคนหนึ่งเข้าไปใน Final Walk ของเขาได้
No fucking way. It could have been one of us.
เรา save คนอื่นเพื่ออะไร ทำไมแม่เรา ทำไมหนู ทำไมพี่เกลต้อง pay the price
คุณยังจะยืนยันไหมครับว่าไฮดี้คือ Final Walk ที่คุณเลือก
อืม แต่ว่าดีลที่เราได้ทำกับรายการไม่ได้ระบุว่าเราจะสละสิทธิ์ของการเลือกคนสุดท้ายถ้าเราได้ชนะแคมเปญสุดท้ายค่ะ
งงงๆ อยู่ๆเกมก็พลิก เพราะว่าดีลที่เคยทำไว้
คือจะบอกว่าดีลอะดีลว่าเราต้องแลกอะไรวันของ Final Walk ไม่ใช่วัน selection เข้า Final Walk
เพราะว่าในวันนั้นไม่ได้มีการตกลงกันอย่างชัดเจน แต่คุณได้ตกลงดีลกับเรา นี่คือดีลที่เรามอบให้คุณครับ
อืมคิดว่าคือในวันที่เขาแลกดีลเขาคงคิดว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำอ่ะคงคุ้มค่าในการที่จะแลกดีลตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
If you're ready to make a deal, then you have to be ready for the consequence.